สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีนะครับวันนี้จะมา พาทุกท่านมาเที่ยว วัดหนามแดงนะครับ เราจะเข้ามาทางถนนเทพรักษ์นะครับเส้นเทพรักษ์นะครับ แล้วข้ามสะพานเข้ามานะครับ เดินข้ามสะพานเข้ามานะครับ ก็จะมาตรงสะพานคลองสำโรงนะครับ มาถึงจุดตรงกลางนี่ก็จะมีคลองสำโรงนะครับเนี่ยครับดูทิวทัศน์ที่สวยก่อนนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ คลองสำโรงนะเพื่อนขึ้นมาตรงสูงสุดตรงสะพานนะครับ นี่ก็ ลงมาข้างล่างนะครับใต้สะพานนี่ก็จะมี นกนะครับนกพิราบนะครับเยอะๆอยู่นะครับนี่มีป้ายวัดหนามแดงนะครับทางด้านคลองสำโรงนะครับเข้าทางถนนเทพรักษ์นะครับ ใต้สะพานนะครับจะมีนก ชุกชุมนะครับก็มีปลาด้วยครับในบ่อมี วังมัจฉานะครับ ถัดมาก็จะมีพระพุทธรูปนะผมตัวที่วางที่ ไว้ตามต้นโพนะผม ทางด้านทิศตะวันออกนะครับในทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะมีอยู่2องค์นะครับ ร่มรื่นครับ ต้นโพใหญ่นะครับแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนนะครับ ด้านรั้วริมรั้วจะมีเก้าอี้นั่งเรียงรายนะครับเพื่อน มีประชาชนนั่งอยู่นะครับก็เลยถ่ายมาเฉพาะทางนี้นะครับ เราจะ ถ่ายเฉพาะ พุทธรูปนะครับกับต้นโพมาให้ดูนะครับ เพราะว่าทางคลองนะมีประชาชนนั่งอยู่ 2-3 ท่านนะครับ ประชาชนนั่งอยู่นะครับ สักการะ พระพุทธรูปแล้วนะครับก็จะมาดูฝั่งทางนี้นะครับ จะมี นี่ครับ พระพรหมนะครับ จะมีพระพรหม นี่ มีศาลพระพรหมนะครับให้สักการะบูชาด้วยนะครับ พระพรหมนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ครับ มีดอกไม้บูชาอยู่นะครับมีคนมา สักการะบูชาไม่ขาดสายนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับองค์ถัดมานะครับ ทีนี้ตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดของสะพานที่วัดอันนี้ก็คือของเส้นของไหว้นะครับก็คงจะเป็นหนูนั่นเองนะครับเป็นพาหะของ พระพิฆเนศนะผมพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ มาขอพรนะครับมาสักการะได้นะครับที่วัดหนามแดงนะครับผม ประชาชนบางคนก็อาจจะไม่เคยมานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังสุดทางด้านมา มันจะมีสองด้านนะครับ คือด้านบ้านน้ำแดงนี่กำลังถนนกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะมาลำบากหน่อยถ้าจะมาก็มาทางเส้นเทพรักษ์นี่นะครับ ทางเข้ามาเมื่อกี้นี้จะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาสำหรับประชาชนมาทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มีแผงพระนะครับแผงพระเครื่องแล้วก็มี ขายลอตเตอรี่นะครับขายลอตเตอรี่นะครับแถวนี้นะครับ มาฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับนี่ก็มีพระแม่ธรณีมวยผมนะครับก็มี รอบๆด้วย ดอกบัวสวยงามนะครับดอกบัวทั้งบัวบานบัวตูมนะครับ แม่ธรณีมวยผมนะครับทางด้านทิศตะวันตกของสะพานนะครับ ก่อนจะเข้าวัดนะครับก่อนจะเข้าไปในตัววัดนะครับ นี่นะครับ ดอกบัวสวยงามมากๆเพื่อนๆนะครับผม มาชมกันนะครับ แม่พระ ธรณีมวยผมนะครับนี่มานั่งตรงนี้ครับผม มานั่งดูป้ายนี่นะครับ เนี่ยไหว้ บูชาท้าว เวสสุวรรณนะผม เทพเจ้าแห่งทรัพย์นะผม โอ้อ่านไม่ทันนะครับ ตัวเล็กนะผม ตัวนี้นะไหว้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ไหว้ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับผมมานั่งตรงฝั่งนี้นะครับ นั่งชิวๆนะครับนั่งสบายๆตรง ฝั่งด้านทิศตะวันตกนี่นะครับ ก็ มีที่นั่งเรียงรายตามแบบนี้ผม ตามริมคลองสำโรงนะครับ นั่งสบายๆนะครับมี ชีวิตน้ำนะครับที่ปั่น บำบัดน้ำนะครับกับการบำบัดน้ำ นั่งสบายๆตรงนี้ได้นะครับลมเย็นสบายนะครับมีแม่น้ำนะผม นั่งสบายๆพักผ่อนนะผมเข้ามาด้านในเลยนะครับจะมีนี่นะครับ
สงบเงียบครับสงบเงียบมากเลยวัดนะครับ
พระเวสน้ำแดงนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับสององค์นะครับผมนะครับ
พระแม่ธรณี
อยู่ด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ มาด้านในนะครับ
แล้วนะครับ
เราก็จะ มีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยบริการดอกไม้ทางหน้าทางด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ
พาเข้าไปชมเลยนะครับเข้าไป ชมในตัววัดนะครับ
แต่แดดๆหน่อยนะครับนี่ ทั้งแดดทั้งฝนนะครับตรงนู้นก็มืดนะผมอันนี้ก็แดดนะผม ฟ้านี่ก็ นี่ครับทางด้านหน้านะครับด้านหน้าของพระอุโบสถจะมีพระอุโบสถสองหลังนะครับ จะเป็นหลังเก่าหลังใหม่นะครับ ก็จะมีประชาชนหรือนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ มาสักการะบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับ เราจะไม่เข้าไปในวัดนะครับเราจะไปใน เข้าไปในพระอุโบสถนะครับจะยืนถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะด้านนี้จะคนจะพุ่นพลาดหลบมาทางนี้นะครับ ก็จะมานี่ด้านข้างๆนะครับเข้าไปถ่ายในด้านข้างๆอยู่ครับ ด้านข้างนี้ก็จะมี พุทธรูปปางต่างๆนะผมและเกจิอาจารย์ชื่อดังนะผม เป็น รูปปั้นนะครับ ทั้งพระศรีวลีนะผม พระแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็องค์รัชกาลที่5นะครับ แล้วก็ เกจิต่างๆนะผม ที่ เราบางองค์ก็ไม่ทราบนะผม นี่อีกข้างด้านนี้ครับนี่ครับเป็นพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่จะมีพระสังกัจจายนะครับองค์ใหญ่นะครับด้านหน้านะครับ ข้างในสุดคงจะเป็น พระบุญลือนะครับพระองค์นะครับ จะมีพระประจำวัดนะคือพระ นะครับ พระบุญลือนะครับ นี่ครับทางด้านนี้นะครับ ก็ ขากลับนะครับก็จะกลับออกทาง เส้นเทพรักษ์เหมือนเดิมนะครับเพราะด้านหลังนี่ก็จะเป็น มันจะลำบากนะผม ทางกำลังก่อสร้างเลยนะครับขุดหลุมกำลังเท พื้นลงเสาย้ายเสาไฟฟ้าอะไรอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็เลยต้องออกกลับมาทางเดิมนะครับออกมาทาง ด้านถนนเทพรักษ์เหมือนเดิมนะครับ ขากลับก็กลับออกมาทางนี้นะครับ ร้านจำหน่ายอาหารปลานะครับ กลับก็จะกลับมาทางนี้แหละครับ ออกทางเส้นเทพรักษ์เลยนะครับจะสะดวกสบายกว่านะครับ นี่ป้ายนะครับ ว่า24ชั่วโมงนะครับ แสดงว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับ มาสะพานก็มาชม ภาพเหมือนเดิมนะครับมาดูวิวสวยๆก่อนจะกลับบ้านนะครับ ออกทางเส้นถนนเทพรักษ์นะครับ มีนกมีปลาอยู่เหมือนเดิมนะครับผม สวยๆท้องฟ้างามๆนะครับผม ลงมาเลยทางสะพานนี่แหละครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ